สำหรับตัวแทนที่ทำงานกับมิตรแท้ประกันภัย แล้วยังไม่มั่นใจว่าเป็นตัวแทนกับมิตรแท้ประกันภัยทำแล้วมีความมั่นคงในอาชีพอย่างไรบ้าง ต้องบอกทุกท่านเลยค่ะ การเป็นตัวแทนกับมิตรแท้ประกันภัย วันนี้ท่านเข้ามาในรูปแบบของการขาย ท่านเป็นตัวแทนท่านได้รับผลตอบแทนในเรื่องของค่าคอมมิชชั่น เมื่อไหร่ที่ท่านมีใบอนุญาตตัวแทนค่ะ ท่านก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น การขายประกันภัยหนึ่งคัน ยกตัวอย่างเช่น เป็นการขายประกันภัยรถยนต์เนี่ย ท่านก็จะมีค่าคอมสตาร์ทเริ่มต้นนะคะ สตาร์ทเริ่มต้นที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการขาย ทุกการขายค่ะ แบ่งเป็นคอมมิชชั่น ประเภทต่างๆ อาจจะมีคอมมิชชั่นที่เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากัน แต่ถ้าท่านมีใบอนุญาตค่ะ เป็นตัวแทนขายได้รับคอมมิชชั่น อย่างที่สองค่ะ หากท่านเป็นตัวแทนกับมิตรแท้ประกันภัย วันนี้ท่านไปเชิญชวนคนเข้าสู่ธุรกิจ มีทีมงานค่ะ มีองค์กรค่ะ ทุกการทำงานขององค์กร องค์กรขาย ทีมงานขาย ตัวแทนในสังกัดของท่านขาย เขาได้ค่าคอมมิชชั่นเช่นเดียวกัน แต่สำหรับตัวท่านค่ะ จะมีสิทธิ์ได้รับค่าบริหารงาน หรือค่า โอ วี ที่เป็นส่วนของการปันผลนะคะ ผลงานของทีมงานที่ทำการขายได้ในเดือนนั้นๆ ซึ่งค่า โอ วี หรือค่าบริหารงานค่ะ จะเข้าในบัญชีของท่านทุกๆวันที่ สิบ และวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน หนึ่ง เดือนเข้า สอง ครั้งค่ะ นะสร้างทีมให้เยอะค่าบริหารยิ่งมาก มีองค์กรเยอะค่าบริหารยิ่งเยอะเช่นเดียวกัน อย่างที่สามค่ะ ทุกการขาย ทุกการสร้างผลงาน ทุกการที่มีทีมงานขายค่ะ ท่านสามารถสะสมยอดขายแล้วขอเปิดสำนักงานตัวแทน การขอเปิดสำนักงานตัวแทนค่ะ มิตรแท้ประกันภัยมอบสิทธิ์ให้กับทุกคน สามารถที่จะเปิดสำนักงานตัวแทนได้ภายใต้สังกัดชื่อของท่าน ทุกการคีย์กรมธรรม์ การบันทึกกรมธรรม์ออกจากสำนักงานของท่าน ท่านมีสิทธิ์ได้รับค่าบันทึกกรมธรรม์ค่ะนะคะ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ จากยอดการบันทึกกรมธรรม์ในเดือนนั้นๆ ยิ่งทีมงานเยอะ ยิ่งองค์กรเยอะ ยิ่งมีผลงานเยอะค่ะ ในส่วนของการบันทึกข้อมูลนี้ก็จะเยอะเช่นเดียวกัน แต่การบันทึกข้อมูลค่ะ หรือการบันทึกกรมธรรม์อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการบริหารสำนักงาน อันนี้ก็เป็นการบริหารของแต่ละบุคคลที่ขอเปิดสำนักงานตัวแทน อย่างที่สี่ค่ะ ทุกการขายไม่ว่าจะเป็นของตัวท่านเองหรือทีมงานของท่าน ทางมิตรแท้ประกันภัยจะมอบสิทธิพิเศษให้นั่นคือการสะสมคะแนน จากยอดขายยอดขององค์กรค่ะ คะแนนที่ท่านได้ค่ะ มีสิทธิ์ที่จะไปแลกในส่วนของของแถมกำนันต่างๆของบริษัทมิตรแท้ประกันภัย แลกแก้วน้ำ แลกร่ม แลกธงญี่ปุ่น แลกเสื้อของมิตรแท้ประกันภัย หรือแลกของแถมไปสมนาคุณให้กับลูกค้า รวมถึงค่ะ ท่านสามารถแลกเป็นของใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์ ทีวี ตู้เย็น แลกบัตรเติมน้ำมันค่ะ หรือแลกบัตร gift voucher ในส่วนของนะคะ ในส่วนของ บัตรโลตัสบิ๊กซีก็ได้ หรือสิ้นปีค่ะ ท่านสามารถที่จะเก็บคะแนนตรงนี้ไปลุ้นตั๋วท่องเที่ยวต่างประเทศ ก็อยากให้ท่านค่ะสนุกกับมิตรแท้ประกันภัย ทำงานให้มีความสุข สร้างทั้งงานขายและงานชวนคนไปพร้อมๆกัน ขอให้ท่านมีความมั่นคงกับมิตรแท้ประกันภัยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ